โอเค ไปกันต่อเลยฮะ มีโกสองรุ่นมาหนึ่งตัวนะครับผม ถ้าชนะอีกก็จะเพิ่มเป็นสองดาว ก็จะเข้าสู่โกสองนะครับ แต่เป็นห่วงที่ว่าเกมมันจะดึงหรือไม่ดึงแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับ ถ้าไม่ดึงก็ จะจบง่ายนะครับ ถ้าดึงก็จะจบยากนะฮะ กินเวลาค่อนข้างนาน ซื้อปืนไม่ทันทุกทีนะครับ เพราะว่าเกมมันเข้าช้า เนี่ยเกลียดตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ ที่แบบว่าซื้อปืนไม่ทันแล้วมันต้องมัน <laughs> เอาเอาปืนสั้นเนี่ยไล่กวดยิงมัน เอาลาดอีก ลาดเช็คไปนะครับ ข้างหลังเนี่ยมาเอามาละสามตัวเลยนะนะ ไม่ไหวแล้วครับ ดึงขนาดนี้ ว่าจะออกตั้งแต่เกมแรกแล้ว เพราะว่าได้ปืนช้า แล้วปกติเวลาเล่นมันก็ไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วนะครับ เพราะเกมมันดึง มันอยู่บนหลังคาแต่มันหลบๆซ่อนๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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  โหล่วงไปแล้ว เก็บไปแล้วสองนะครับ นะ น่าจะอยู่บนหลังคาทั้งคู่เลยสองตัว ต้องย้ายตำแหน่ง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เขาไปแล้วครับ เดี๋ยว เขาไปแล้วครับ เดี๋ยว ซ้ายมันมีนะ ซ้ายมันมีนะ ซ้ายมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อ๋อ นั่นไง นั่นไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ย เหลือตัวเดียวเว้ย เอาติดขอบหน้าต่าง เอ่อ อุ้ย เพื่อนยิงสกัดอยู่นะครับ <laughs> ล่วงไปแล้ว เอ่อ เดี๋ยว ไป ไปแล้ว สเปรย์ขวาไปเลย เออ ไปสักทีเว้ย โอเครอบนี้ออกสตาร์ทมาไม่ค่อยได้เรื่องนะครับแล้วฝั่งนู้นนะเขาโกสองเกือบทั้งบ้านนะครับ มีอยู่สามคน แต่ฝั่งเรานี่มีโกโกสองอยู่คนหนึ่งนะฮะ ไปละไปละขึ้นอยู่บนขึ้นจะขึ้นไปบนดาดฟ้าใช่ไหม ไปละไปละ กูคิดแผนออกแล้วถ้ามาไม้นี้ก็ต้องใช้อะไรระเบิดเอาต้องก็ต้องใช้ระเบิดสกัดสิวะ ไป ยังไงครับล่วงสองครับ จัดไปหนึ่งครับ จัดไปสองฮะเพราะว่าโดนด้วยระเบิด กูขึ้นกระไดช้านิดนึงเพราะว่าเกมมันแหลก ฝั่งนู้นมีล่วงตัวหนึ่งนะครับเหลือตัวสุดท้าย
ช่วยด้วย
ในเมื่อกราฟิกเกมดึงบานขนาดนี้อ้าวล่วงไปแล้ว แป๊บกูไม่เห็นว่ะ
ช่วยด้วย
สโคปจับยากจริงๆนะครับเพราะเกม แหลกค่อนข้างเยอะ
ตามมา Thanks.
อ่ะ มันอยู่ตรงหลังกล่องนะครับ ตัวเลยถ้ามันอยู่นานขนาดนี้แล้วพอวงบีบมันจะอยู่กันยาก เดี๋ยว โอ้โหยัดมารัวๆสองลูก สามลูกเลยโอ้โห ใช่ไหม เรียบร้อยครับโรงเรียนจีน อ่าล่วงไปแล้วนะครับ ล่วงไปแล้วนะครับเหลืออีกสองตัวนะฮะ ฝั่งบนกับฝั่งล่างนะครับ อ่ะเหลืออยู่ตัวเดียวนะฮะ ทางนี้เก็บไปสองแล้วนะครับ เก็บไปสามแล้วนะฮะเหลือตัวสุดท้ายครับ และทางนั้นก็ล่วงไปแล้วด้วยอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังไอวอลนะครับ จะลงเอยยังไงครับเลยรอบนี้มาดูกัน โอ้โห สลับเล็กน้อยครับ ตกไปแล้วครับงานนี้ เกมนี้ก็ไม่ได้ยิงอะไรนะครับ เนื่องจากโดนโดนระเบิดยัดเผาของสองลูก ระเบิดลงครับครึ่งหลอด จังหวะนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันออกมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเสียดาย ต้องเอาจริงเอาจังกันหน่อยครับ รอบนี้นะครับ damage น้อยกว่าเขาคนอื่นเขาปาไปหลักพันแล้ว จะให้แล้วยิงตบซ้ายก็ไม่ก็ไม่กล้าเสี่ยงซะด้วยสินะครับ มันไม่มีใครเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยมาเลยเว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 ้ย เอื้อเอื้อติดกำแพง แป๊บแป๊บแป๊บไปไม่ถูก โอ้โห ล้มเว้ย สกอร์ไล่ไปแล้วนะครับ เหมือนว่าฝั่งนู้นจะมีคนออกนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เปิดหัวไปครับ ล้มครับ เช็คหนึ่งครับ เมื่อกี้เห็นว่าจะไปทางซ้ายอยู่นะ อีสามตัวที่เหลือ อีข้างบนมันก็ <laughs> มึงโดดอะไรอ่ะมึงกำลังโดดขึ้นไปบนกล่องนั้นนั่นแหละ ลงไปแล้วนะครับ โอเค เหลืออยู่สองตัวนะฮะ เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ต้องมีสมาธิกันหน่อยเว้ย คือไม่กล้าพูดดังไง เดี๋ยวห้องข้างๆเขาได้ยิน มันอยู่นู่น โอ้อยู่บน อยู่ <laughs> อยู่ทางนู้นเลย เดี๋ยววิ่งไปเปิดเลยก็ได้ โอเค สามเท่าแล้วนะครับผม ทางนู้นเก็บได้แล้วนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังวิ่งหากันอยู่ <laughs> ในขณะที่เรากำลังวิ่งเซตตำแหน่งนะครับ เก็บตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ่อ ลงไปดีกว่า บ้านแอลแน่ๆ เฮ้ย เหลือตัวเดียว โอเค ในขณะที่ยิงอะไรไม่ได้แล้วก็ กูรอลุ้นเอาแล้วกันนะ เกมมันดึงขนาดนี้ โอ้โคตรดัง กูยังไม่ได้ยิงเลยเสร็จกันแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้ย โคตรลุ้นน่ะ อ่ะเอาละครับเข้าสู่โกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฮะ แม่กว่าจะขึ้นได้นี่ทะเยอทะยานกันหนักพอสมควรเลยนะครับ ได้สี่ตัวครับกับ damage หนึ่งพันเก้าสิบสองนะครับ